สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ เป็นสวนสัตว์เปิดที่มีพื้นที่ขนาดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะคะ เคยได้รับรางวัลการันตีความยอดนิยมอย่างต่อเนื่องในเอเชียนะคะ เมื่อปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ จุดเด่นที่ได้รับความนิยมก็คือมีพื้นที่กว้างใหญ่ถึง ห้าพัน ไร่นะคะ จัดแบ่งออกเป็นโซนสัตว์ต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงธรรมชาติมากๆ สามารถนั่งรถของทางสวนสัตว์นะคะ เที่ยวชมสัตว์ต่างๆตามจุดต่างๆได้ค่ะ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวตั้งอยู่ที่ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ เปิดให้เข้าชมให้บริการนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ค่าเข้าชมผู้ใหญ่คนไทย สองร้อย บาท เด็กอายุ สาม ขวบถึง สิบสอง ขวบนะคะ สี่สิบ บาท คือสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนนะคะ ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปหรือผู้พิการ พระภิกษุสงฆ์ทหารผ่านศึกเข้าชมฟรีค่ะ สำหรับชาวต่างชาติผู้ใหญ่ สามร้อยห้าสิบ เด็ก สาม ขวบถึง สิบสอง ขวบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ยานพาหนะส่วนตัวนะคะ เมื่อเอามาจอดก็จะ แปดสิบ บาทต่อคันค่ะ ถ้าเช่ารถกอล์ฟก็ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งคันนะคะ อันนี้คือราคาอาจมีประกันเพิ่มนะคะ มีบริการรถรางเที่ยวนะคะ บางโซนก็มีค่าบริการคนละ สามสิบห้า บาทสำหรับโซนสีเขียวนะคะ เด่นก็คือจะมีสัตว์หลากหลายหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ ทั้งทางเอเชียและแอฟริกานะคะ สามารถชมสัตว์อย่างใกล้ชิดได้นะคะ ด้วยรถรางของทางสวนสัตว์นะคะ ตอนนี้เราก็ถึงเวลามาชมกันแล้วค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องอาหารการกินนะคะในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยมีร้านสะดวกซื้อ มีอาหาร มีกาแฟ มีน้ำดื่ม มีห้องน้ำนะคะ ไว้บริการนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเลยค่ะ ตอนนี้เรามาชมกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในพิพิธภัณฑ์อุโมงค์ปลานะคะ ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ มาชมกันเลยค่ะ พาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ศรีราชาชลบุรีก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ